สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว ไฟฉาย Surefire นะครับ ตัวนี้เป็น ไฟฉายปืนสั้นผมเพิ่งได้มาครับ วันนี้ได้ของมา เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะติดกับตัวนี้ของผมก๊อกคัสตอม โอเค ผมว่ามันติดกับก๊อกค่อนข้างสวยนะครับ มันทำมาพอดีกันเลย เหมือนที่ปืนจริงเขานิยมใช้กันนะครับ งานสวยครับ งานโอเคนี่ แตะติด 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 อ่ะโอเค เดี๋ยวผม ลองใส่ที่ปืนให้ดู ผมค่อนข้างชอบนะครับ การใส่ของมันเนี่ยคือแบบมันแน่นสนิท สนิทมากครับ โอเค เดี๋ยว ดู นี่นะครับ ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าใส่คนเดียว นี่นะครับ นี่เราก็ใส่ดันเข้าไปเลยครับ แต่ค่อนข้างต้องออกแรงนิดนึง นี่ครับ ก็ดันเข้าไป อืมดูนะครับกริบ โอเค นี่ครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ผมว่า นะครับให้ดูรายละเอียด นี่ครับ สวยงามมาก เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้แสงสว่างสว่างนะครับ ดูดิครับ นี่ขนาดแสงสว่างครับ นี่ครับ ผมลองให้ดู นี่ครับข้างนอก อือหือ ยอดครับ นี่ครับ สว่างมาก โอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง อ่าตอนยิงให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเปิดไฟฉายด้วยเปิดโอเคครับเอาโอเคครับต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิว ยิงในที่มืดๆที่ไม่มีแสงเลยว่าเป็นยังไงบ้างอ่าโอเคครับ นี่นะครับเป้าอยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะมองไม่เห็นเลย โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ โอเคครับพร้อม